ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ FC ชมเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกหนึ่งชนิดราคาเหรียญที่รู้จักและคุ้นเคยกันดี FC เคยพบและสัมผัสเหรียญนี้อยู่บ่อยๆนะครับ นั่นคือเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา 10 บาทเหรียญนี้ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ และก็จารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับพลิกไปที่ขอบนอกมีฟันเฟืองทีสลับเรียบนะครับสวยงามมากๆ พอนะครับผมพลิกมาให้ชมด้านหลังนั้นมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และจารึกข้อความประเทศไทยมีจุดอยู่ 4 จุดนะครับ เป็นจุดไข่ปลาและที่สำคัญจุดไข่ปลานะครับ จุด3จุดนั้นนะครับอยู่ชิดกันนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการมองเห็นผู้พิการจากข้อความพศ 2549 นะครับเหรียญ 10 บาทปี 49 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเพราะปีเป็นปีมหามงคลของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ อีกปีหนึ่งนะครับซึ่งลงท้ายด้วยหมายเลข 9 เป็นเหรียญนิยมนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ